โอ้โห ยุ้ย จีรนันท์ท้องโตแล้ว ได้ลูกสาวสมใจ พ่อเตรียมไว้หนวด เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆ เฮลั่น เมื่อยุ้ย จีรนันท์และธัญญ์ ธนากร ได้ออกมาประกาศข่าวดี ยุ้ยตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว หลังจากตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานาน เตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม และแน่นอนว่าลูกคนแรกของทั้งคู่ก็ได้ผู้หญิงสมใจ บอกเลยค่ะว่างานนี้คุณพ่อเห่อมาก และเตรียมตัวไว้หนวดได้เลย ล่าสุดต่ายชัชฎาภรณ์ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะไปหาสาวยุ้ย พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ในวันที่คุณเพื่อนกำลังจะเป็นคุณแม่ และฉันก็คือคุณป้า แอท ยุ้ย อันเดอร์สกอร์ จีรนันท์ แอบถามชื่อก็ไม่บอก ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ขอให้แข็งแรงทั้งแม่และลูกนะจ๊ะ น่ารักมากค่ะ ผู้หญิงจ้า น่ารัก ลูกสาวจ้า แม่สวย ท้องอ้วนนิดๆ อวบสวยๆค่ะ ทายว่าผู้ชายค่ะ